เอาเลยครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft นะฮะอยู่ในมินิเกมบนเตียงอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราไปเล่น MC-SekSin อีกเหมือนเดิมนะครับผมมากับทุกคนในเซิร์ฟเวอร์เลยซึ่งตอนนี้เราก็ เล่นกันอยู่ใน Talk Talk นะครับเพราะว่า Talk Talk ปิดให้บริการไปเนิ่นนานเลยนะครับผมกว่าจะเปิดให้ก็นี่แหละฮะเพิ่งกลับมาเปิดนะครับผมโอเคต่อไปเพื่อนต่อไปอีกดีดีเยี่ยมเฮ้ยมึงอย่าแย่งกันกันบ้านพี่ด้วย กันบ้านให้หน่อยนะทุกคน thank you เหลือเกินถ้าจะกันให้เนี่ย ปึ๊บ7อันว่ะ ไปต่อ1 2กูมี2บล็อก <laughs> กูมี2บล็อกต่อไปด้วย อ้าวไม่ได้เลยปึ๊บได้อุ้ยได้รองเท้า เชดเดอร์ ได้บล็อกมึงเอ้ยเฮ้ยได้บล็อกว่ะได้บล็อกว่ะเฮ้ยเอาบล็อกนี้ไปกันบ้านหน่อยเอาบล็อกนี้ไปกันบ้านหน่อยเฮ้ยดูเอาบล็อกนี้ไปกันบ้านหน่อยโอเค โอ้โหพวกมันไปถึงตรงกลางก่อนเราแล้วว่ะ เฮ้ยชิบหายแล้วว่ะกูไม่กล้าไปแล้วว่ะเฮ้ยมันดักว่ะเฮ้ย มันจะล่อเราไหมเนี่ยไอ้พวกนี้มันโอ้โหชิบหาย ชิบหายแล้วกู อ้ายช่วยด้วย ดาบกูไอสัตว์ดาบกู เดี๋ยว ขอวิ่งเข้าน้ำก่อนนะ อ้าย เกือบตายเอาดาบมา thank you เอาดาบขึ้นมาดิเฮ้ยโอเคไป เอาของกันนะ ปึ๊บขอไอ้นี่หน่อยดิขอไปแลกกันนี่หน่อย ขอเอ้ยสีแดงมาสีแดงมาสีแดงมาไปกันสีแดงมาสีแดงมา โอเคเยี่ยมเยี่ยมยอดกระเทียมดองเลยมึงเอ้ย กินก่อนนะใจเย็นเฮ้ยมันมาเยอะว่ะ ทำไมมันมาเยอะจังวะ เฮ้ยอย่ามาเยอะกันสิ ไอ้พวกนี้เนี่ย แม่รีบกันจังเลยนะฮะ ไปเฮ้ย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 สีแดงทำไมทำงั้นน่ะสีแดงสีแดงแล้วกลับไป อ้าวโถ่เอ้ยเป็นไงล่ะบอกแล้วอย่ามาไฟกับพี่น้องนะ ตรงนี้ได้บอกแล้วเนี่ย โอเคกูลงแบบเบาๆที่สุดเอ้าไอ้เฮียนี่คนหน้าด้านเลยมึงเอ้ยไปกูขึ้นก็ได้ปะ ไปต่อขึ้นมาก็ต่อขึ้นมา รีบเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยตกใจนึกว่าสีแดงวิ่งไปบ้านอะไรเล่าฮะอะไรเล่า ยุ่งเหลือเกินยุ่งเหลือเกินไอ้สองอะไรเล่านี่นะ มาดิฮะมึงอยากตายอีกตัวปะ มามึงเอายังไม่เลิกยังไม่ถอยเอาเฮ้ย ไอ้ยังไม่ถอยอะฮะเรียบร้อยดีมาก ทำได้โอ้โหเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยสีแดงทำไมทำงี้เล่า นี่ป้าเอ้ย ไอ้โดดมามันตายไหมเนี่ยเอาเดี๋ยวแลกโอ้ เซิร์ฟมึงลื่นไหลกว่านี้กูได้ไหมเนี่ย ขอกลับบ้านก่อนนะจ๊ะ ลาขาดละจ้ะ ขอกลับเฮ้ยสีแดงสีแดงมาหลังหลังหลังสีแดงมาสีแดงมาโอ้โห ไอ้เชี่ยทำกูเกือบตาย ใครเล่นระเบิดวะเมื่อกี้ มึงจะฆ่ากูเหรอ อีบ้า ไปกัน มีทองให้ไหม อยากได้ทองอ่ะ อยากได้ทองกับคนอื่นเขาบ้างอ่ะ เอออยากได้ทองบ้างอ่ะ มีไหม โอ้โหใครยิงธนูไฟวะน่ะ เจ็ดเคของเขาดีจริงว่ะ เป็นยังขอเอาไอ้เหล็กไปซื้อแอปเปิลทองก่อนครับเพราะว่าเลือดเรานี่ค่อนข้างที่จะน้อยเลย ไอ้พวกหานี่มันจะฆ่าทีมกันเองบ้าปะเนี่ย เดี๋ยววะ ฮัลโหลกินก่อน แรป ปะได้เวลาเปิด lucky block แล้วครับ สิ่งที่ต้องการใน lucky block ตอนนี้เราต้องการ ไม่ได้หาเลยเลย โอ้ได้เชือกว่ะเชือกนี่เป็นกับดักใช่ไหม เฮ้ยได้น้ำยา thank you โอ้ยโอ้นี่แน่นี่แน่เฮ้ยช่วยด้ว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 ยเฮ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยเลือดกูหาย เฮ้ยสีอะไรยิงมาสีแดงทำไมทำอย่างเงี้ย โอ้โหเชี่ยแม่งยิงโคตรแรงเลย ไอ้ห่า เฮ้ยมันยิงแรงมากอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวสีแดงอย่า หมูสีแดงมึงจำไว้เลยพวกมึงอ่ะ ได้กูจำชื่อก่อนกูจำชื่อไว้เลยได้สีแดงได้จะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมได้สีแดง ทุกคน ปลอดภัยนะ <laughs> ตายตายมึง ตายตาย ไอ้เหี้ยแม่งมันกะจะกดเราอย่างเดียวเลย เฮ้ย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 พี่ไม่ไหวอ่ะ พี่ไม่ไหวดวงตกว่ะ พี่ไม่ไหวอ่ะ ชิบหายละ โอ้โห ไอ้บ้าเลยชนะมันเนี่ย มันไปด้านข้างแล้วสีแดงอ่ะ แตกแน่นอน แย่มากเลยสีแดง พวกมึงทำกับกูได้แย่มาก ทำไมสีแดงเป็นคนเยี่ยงนี้ เอ้ยเอ้ยกูอยู่ในบ้านนี่แหละกูปลอดภัยสุดละ ใจเย็นเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งพัง <laughs> กูขำทีมตัวเองจังวะ มึงจะแอบกันอยู่ <laughs> แบบเฮ้ยหนีตายไอสัตว์หนีตาย เออหนีตายหนีตายเอ้ยเออดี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  เอ้ยเอ้ยเอ้ยการแอบเป็นสิ่งที่ดี เฮ้ยอย่าปิดเยอะอย่าปิดเยอะอย่าปิดเยอะ อุ้ย ทำไมมันยิงเราแรงจังวะไม่ต้องปิดแล้วไม่ต้องปิดแล้ว เฮ้ยอย่าออกไป โอเค รอด อ้าวโธ่ ไอตัวนี้อยากตบมันจังวะฮะกูอยากจะตบมึงแล้วกัน เดี๋ยวนึงออกหน่อยจะแลกของ โอเค โอ้ยอะไรของมึงนักหนาฮะ สีแดง ไอชิบหาย แย่มากสีแดงนิสัยแย่ที่สุด พวกมึงจำไว้เลย กูไม่คุยกับพวกมึงแล้วสีแดงเนี่ยกูจำชื่อไว้ด้วย3ตัวนี้ใช่ไหม ได้แน่นอน ใจเย็นอีหนู โอเคใจเย็นอีหนูเอ้ย อะไรแล้วดีเลยฟาดซะ โอเคค่อยๆลงค่อยๆลงโอเค โอ้ย เหนื่อย กูเหนื่อยจังวะ กูเหนื่อยจังวะรอบนี้กูรู้สึกเหนื่อยกับตัวเองเหลือเกิน อะไรเล่าฮะ โอเคดีมากทุกคน แป๊บนึงนะขอกลับบ้านก่อนอย่าเพิ่งฆ่ากู ไปแล้ว รอดหวุดหวิดไปแล้วจ้ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีแดงสีแดงมึงอย่าทำกับกูอย่างนี้เอาไอ้เหี้ยนี่มึงตายไปแล้วไม่ใช่เหรอฮะ มึงตายยากนะไอ้สัตว์เนี่ยฮะ มึงตายยากอ่ะฮะเฮ้ย กูหมั่นไส้มันว่ะ กูหมั่นไส้มันมากไอ้ตัวเนี้ย ฮะเป็นหาอะไร เป็นหาอะไรฮะโอเคตาย กล้าดียิ่งอะไรเนี่ยกล้าดียิ่งอะไรมาบุกสีเนี่ย ฮะสีแดง สีแดงมึงอาจมาก สีแดงมึงอาจเฮ้ยอย่าพึ่งสีน้ำเงินอย่าพึ่งกูยุติสงครามก่อนสีน้ำเงินกูขอร้อง ช่วยกูก่อนไอสัตว์สีน้ำเงินไอ้เหี้ยนี่นะ ไอ้เจี๊ยบมึงฟังกูรู้เรื่องไหมเนี่ยสีน้ำเงินมึงช่วยกูก่อน นี่แน่ไอ้เหี้ย โอ้ โอเค โอเคตายไหมเนี่ยโอ้ยตายเว้ย อุ้ยนั่นไงเรียบร้อยเลย มึงจำไว้เลยนะพวกมึงกูไม่เล่นกับพวกมึงแล้ว กูไม่เล่นกับพวกมึงแล้วในทอล์กอ่ะกูไม่เล่นกับพวกมึงแล้วไปเล่นเซิร์ฟกูก็ได้ กูไปเล่นคนเดียวกูก็ได้จำไว้เออได้ พวกมึงลอกกูอย่างนี้ได้กูไปเล่นเซิร์ฟคนที่มันเต็มแล้วพวกมึงจะได้ไม่เข้าเว้ย เออกูไปเล่นของกูคนเดียวก็ได้เออจำไว้ เนี่ยวะมีห้องอะไรกูเล่นไหมเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหลไม่มีห้องให้กูเล่นเลยชิบหาย เดี๋ยวออกไปหาเซิร์ฟใหม่ก่อน เซิร์ฟใหม่เหรอ เซิร์ฟใหม่อันไหนวะ อันนี้ดิได้ปะเฮ้ยโอ้โหเชี่ยกูตกใจนึกว่าไอ้แชมป์ นึกว่าไอ้แชมป์เข้ามาเล่นด้วย มาเถอะเอ้ย ฮัลโหลครับสวัสดีครับมีใครจะเข้ามาเล่นไหมครับ ทำไมห้องพวกมึงเล่นกันไปก่อนกูแล้วล่ะครับ ไปกูไปเล่น Hunger Game ดีกว่า เฮ้ย <laughs> เซิร์ฟอย่า lag ดิ เฮ้ยเซิร์ฟอย่า lag ดิ เฮ้ยนี่กูเจอห้องแล้วมาแล้วโอ้ยกูจะอยู่สีนี้เลยอยู่เป็นเพื่อนด้วย นี่กูเจอแล้วห้องอ้าวชิบหายกูได้อยู่คนเดียวปะเนี่ย อ้าวชิบหายแล้ว เฮ้ยกูอยู่สีอะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ยกูอยู่สีอะไรวะเนี่ย ฮัลโหลข้างล่างมีอะไรวะ สวัสดีครับข้างล่างไม่น่าจะมีอะไรนะครับเราจะขึ้นไปนะครับ โอ้ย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 ช้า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  ขึ้นแบบ slow slow เดี๋ยวเราจะมาไฟแบบคนเดียวให้มันอยู่ไปเลย รอบเนี้ยเพราะว่ามันไม่มีใครรู้จักกูไงไอพวกนั้นแม่งเอาแต่กูอย่างเดียวจำไว้ กูไม่เล่นด้วยละไอพวกในทอล์กกูไม่เล่นกับพวกมึงแล้วกูงอนละ กูจะไม่เล่นกับพวกมึงอีกแล้วพวกมึงจำไว้เลย มึงทำอะไรกับกูไว้พวกมึงจำไว้เลยกูไม่เล่นกับพวกมึงแล้ว เล่นเซิร์ฟใหม่ก็ได้ เนี่ยวะ มันมีเหล็กตรงไหนวะเนี่ย สวัสดีครับมีเหล็กตรงไหนแล้วครับเนี่ยแล้วกูอยู่สีอะไรวะเนี่ย อ๋อกูอยู่สีอะไรวะเนี่ย <laughs> อยู่สีเทาอ๋อ ก็งงอยู่ทำไมกูมีคนเดียว โอเค6อันไม่พอว่ะ ต้องการเยอะกว่านี้ ต้องการเยอะกว่านี้ตัวเธอ ต้องการเยอะกว่านี้ตัวเธอเอ้ย มาแล้วครับสวัสดีครับ เราต้องไปตรงกลางว่ะ แป๊บหนึ่งนะขอเอาไว้นี่ก่อนอาหารกับบล็อก อาหารบล็อกโอเคกิน เงียบเรียบร้อยไปเราจะต่อไปตรงกลางกัน มันมีคนเดียวมันจะสู้3คนได้ไหมเนี่ย แต่ถ้าเรามีทองมันก็น่าจะสู้ได้นะ แต่ถ้าเรามีทองเราก็น่าจะสู้ได้แต่เราไม่มีทองไงประเด็น แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารู้ว่าเสี่ยงแต่ยังจะขอลอง ไอ้ <laughs> เหี้ยอะไรกูเนี่ย สวัสดีครับ ทำไมมองหน้าผมอย่างนั้นล่ะครับ คิดจะไม่ให้ผมไปเลยเหรอครับพี่ นั่นแหละมีการรอกูด้วยมึงเอ้ย เฮ้ยอย่าแหลกสิ เดี๋ยวก็ตกลงไปตายหรอก ไอ้เบ้อ อย่ามองหน้าผมงั้นดิ ผมไม่มีของนะพี่นะ พี่อย่ามองหน้าผมดิพี่ ผมไม่มีของพี่ก็ใจเย็นๆหน่อย ใจดีกับผมหน่อยก็ได้ ผมไม่มีเดี๋ยวโอ้ยตกใจ <laughs> นึกว่าจะตายอีบ้า โอ้ย อันนี้โอ้โห มึงเอ้ย ให้กูไปเถอะโอ้โหกูยิ่งอยู่คนเดียวอยู่ เดี๋ยวแล้วตรงนี้ตรงแรกของมันต้องไปเอาของกันอ่ะเราไม่มีของ เดี๋ยวกูเอาชุดไปเต็มก่อนเถอะมึงเดี๋ยวมึงเจอกู ขอเหล็กหน่อยจ้ะ เหล็กนี่ขอปั๊มได้สัก10 อันได้ไหมโอ้10 อันพอดีว่ะ <laughs> 10 อันพอดีโอ้โห thank you หลายๆ ไปละ ไหนอย่าเพิ่งแตกนะเตียงกูมึงไปเอาสีอื่นกันก็ได้ อย่าเพิ่งมาเอาสีเราเลยเรายอมแล้ว เราไม่ได้เก่งกาจมาแต่ไหนหรอกอย่าเพิ่งมาเอาสีเราเลยเราขอร้อง โอเค แล้วก็ไม้ครับผมบล็อกเล็กน้อย กิน มันไม่มี lucky block อยู่ฐานให้เลยหรือไงวะ ฮะ lucky block อยู่ฐานไม่มีเลยเหรอ หรือว่าอยู่ชั้นบน อ๋อชั้นบนนี่มันเตียงนี่ว่ะ อ้าวชิบหายกูออกไงวะเนี่ย อ๋อชั้นบนมันเตียงครับผมส่วน lucky block อยู่บนนี้ปะ ไหนเดี๋ยวแซ อ๋อ lucky block อยู่ตรงนี้โอ้โหเอ้ย20 อัน อ่ะกูเอาของในนี้ก็ได้ไม่เป็นไร โอ้ยเหี้ยแม่งได้แต่บล็อก เฮ้ยรองเท้าว่ะเฮ้ยแอปเปิลทองว่ะ เอาว่ะงานนี้มาว่ะ ปึ๊บชุดเกราะไม่เอาอะชุดเกราะไร้สาระอ้าวเหี้ยไฟไหม้ตัวกูอีกอ่ะเจริญแล้วมึงเอ้ย น้ำยาโอเค thank you แท่งปีศาจไฟโอ้ไม่เอาอะน้ำยาอีกแก เฮ้ยดินปืนดินปืนดินปืนโอเค น้ำยา มาไฟแช็กกูเดี๋ยวกูกินก่อน เดี๋ยวตาย ไม่ได้เดี๋ยวตาย ระเบิดตุ้มวันนี้เรียบร้อยเลยนะ เฮ้ยได้ไอ้นี่อีกแล้วว่ะ เจิบชุดเกราะขอดาบได้ไหม ดาบเถอะนะ ดาบมาดาบโอเคได้ pickaxe ก็ยังดีป่ะ ดาบลูกจัดไป ดาบเถอะนะกูขอละดาบดาบเดี๋ยวกินน้ำก่อน ทิ้ง ดาบ speed เอามาทำไมวะเนี่ย เชือกโอ้เจริญแล้วมึงเอ้ยไฟโอ้ตายกู โอ้โหเอ้ยของแต่ละอย่าง วันนี้มันวันอะไรวะเนี่ย ทำไมดวงมันซวยอะไรขนาดนี้ ทุกครั้งมันน่าจะได้ดาบแล้วนะ แต่นี้ยังไม่ได้เลยอีบ้า กินเนื้อหมูก่อน มาเก็บมา เอาไอ้นี่ด้วยวางไปทุบโป๊ะน่ะบล็อกอีกอะ โป๊ะอ่ะรองเท้าไอ้ห่า ปึ๊บน่ะไอ้เหี้ยอะไรของมันวะ อะไรของมันวะ pickaxe กูอยากจะตายไอ้เหี้ยกูอยากจะตายเหลือเกินตอนนี้ ไม่ฆ่ากูเลยมึงให้ของกูอย่างเงี้ย โอ้โถเอ้ยแล้วตรงกลางดูดาบมันดิ กูขอไปรอบนี้แบบไม่เจอคนได้ไหม โอ้ยอีกแล้วอีกแล้วเหรอกูนั่นไง ไปเอาของอีก กูลุ้นโชคต่ออย่าแหลกสิ ขอลุ้นโชคต่อได้ไหม มันไม่ได้ดาบเลยวะดวงกูทำด้วยอะไรเนี่ย ดาบเธอหน้าไอ้เหี้ยกูขอดาบ <laughs> ไอ้เหี้ยดาบ ดาบไหมล่ะมึง <laughs> ดาบไหมล่ะมึง เอากูจะดูวันนี้ดวงกูจะเป็นยังไงนะอะ ดูกับ lucky block แล้วนะอะสีแดงไปแล้วนะ ปึ๊บโอเค โอเคโอเคของกู แค่นี้ก็ระยำสุดๆแล้วน่าโอเคได้ กูตายกูตายไอ้ห่ายังไงกูก็ตาย เอาไม่กินอีก เอามึงไปกินแล้ว โอเค ทุบโอ้ยตายแล้ว ดูของแต่ละชิ้น โอ้ตายแล้ว อันนี้ได้อะไรยา damage เอามาเพื่อเลยวะเนี่ยฮะมึงคิดว่ากูมีดาบฟันเขาเหรอ กูไม่เอาก็ได้ตรงเนี้ย ขอให้เหล็กมันปั๊มได้สัก20 อันเดี๋ยวเราลองไปดูเหล็กดิเหล็กถึง20 อันหรือยัง เออว่ะทำไมไม่เอาเหล็กไปแลกวะ <laughs> เออว่ะทำไมไม่เอาเหล็กไปแลกวะ ชิบหายลืม เดี๋ยวดูเหล็กหน่อยสิ ดูเหล็ก เนี่ยถุงยางอนามัยชั้นดี17 17แลก2 10 10 10เหลือ7 7 7แลกหอยอะไรได้วะเนี่ย7ไม่น่าจะแลกอะไรได้ครับแป๊บนึง มันมีแลกอะไรดีๆไหมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็นี่อันนี้10 อันแต่มันขาดว่ะ ของไม้พอ เดี๋ยวเราไปเอา lucky block แล้วกัน lucky block มันน่าจะได้ของดาบดีกว่า มันน่าจะแต่มันไม่ได้กูนี่สิ แต่มันได้โอ้โหเหี้ยเอ้ยกว่าจะได้ มึงไม่มาพรุ่งนี้เลยล่ะ มึงจะได้ยากขนาดนี้ ไอ้ห่า กว่าจะได้ไอ้หอย โอ้โห อีบ้าเอ้ย เอาบล็อกมาดิต้องการบล็อก เนี่ยมึนสับสนนะเรียบร้อยไอ้เหี้ยกูตาย แป๊บนึงขอเอาไอ้นี่ก่อนแลกรองเท้าเพชรครับผม เราต้อง <laughs> เราต้องการที่จะแลกรองเท้าเพชรครับผม นี่13 อันว่ะเอาว่ะ รองเท้าเพชรมาลูก พี่พร้อมที่จะลุยแล้วลูกเอ้ย ไปของเต็มมีดาบแล้วกู เอ้ยมีดาบแล้วกู สีอะไรกวนตีนนะสีแดงเหรอสีแดงบังอาจเนี่ยสีแดงเก่งเหรอครับ ได้สีแดงเดี๋ยวรู้กัน ได้สีแดงได้เดี๋ยวพี่จัดให้นะน้องนะ ขอกินก่อนครับผมเรียบร้อยอันนี้เอาไว้หนีกลับบ้านครับผมไปพร้อมที่จะลุยกันแล้ว ว่าไง สีอะไรอะเราอะ เฮ้ยใจเย็นโอ้ยโอ้โหมึงมาถึงมึงก็จะฆ่ากูเลยแหละ ไอ้นี่เนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูฆ่าเพื่อนมึงก่อนก็ได้ทั้งนั้นอะ กูฆ่าเพื่อนมึงก่อนก็ได้ทั้งนั้นอะโอ้ยเชี่ยมึงจะแหลกสิเซิร์ฟนี่แน่นี่แน่นี่แน่กูฆ่าเพื่อนมึงก่อนก็ได้ทั้งนั้นอะ โอเคสีแดงมึงตายแล้วหนึ่งคนได้เดี๋ยวกูจัดให้ เดี๋ยวกูจัดให้งามๆเลยนี่แน่นี่แน่โอเค หมดเสี้ยนไปแล้วครับผมหนึ่งสีอะไรแล้วฮะอะไร โอ้โถ่เอ้ย แม่อย่าให้พี่ได้พังงาดนะน้องนะ เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องปฏิโถโถทั้งแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว มันมีทอง drop เรื่อยๆว่ะ ต้องการทองอีกนิดหน่อยครับผมนิดหน่อย เดี๋ยวเราไปบุกสี สีอะไรวะสีน้ำเงินกัน เฮ้ยเซิร์ฟมึงจะแหลกได้ไหมเนี่ยโอ้กูขอเล่นลื่นๆเถอะนะกูขอร้อง กูไหว้มึงละ เซิร์ฟ กะรุ่นนะลื่นให้กูเล่นด้วยนะจ๊ะ คงไม่มีใครมาตีหลังเราตกนะ คงไม่มีมานะไอ้นั่นนั่นนั่นไอ้ตัวนั้นไอ้ตัวนั้น ไอ้ตัวนี้ ไอ้โอ้โหผมไม่ต้องมาคลงคลบเลยโอเคครับผมกลับบ้านดีกว่า นะวาบวาบวาบ ปิงปิงโอเค มาถึงครับผมแรกเลยนี่มาแล้วครับผมของผมพังงาดแล้ว เฉย เด้อ พี่ไม่อยากจะฆ่าน้องเลยนะแต่น้องเนี่ยค่อนข้างที่จะทำให้พี่เนี่ยลำบาก เพราะฉะนั้นพี่ต้องฆ่าน้องทุกคนแล้วนะ โอเคสีน้ำเงินเน่ะ ได้สีน้ำเงินเน่ะ อะไรหวัดดีเฮีย เฮียจะไปไหนของเฮียเนี่ยเฮียคิดว่าผมเอาเฮียไม่ได้เหรอนี่ไงเฮียเรียบร้อยแล้ว อันนี้สีอะไรวะ อันนี้สีอะไรอ่ะ อันนั้นด้วย สีอะไรวะ อันนี้น่าจะสีน้ำเงินปะ ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูครับ อันนี้สีเหลืองไม่ใช่ แล้วสีน้ำเงินอยู่ไหนอะ อันนี้สีอะไร ใช่ปะเนี่ย สีอะไรวะ ไอ้เหี้ยสีแดงเหรอไม่ใช่ แล้วสีน้ำเงินอยู่ไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่าสีน้ำเงินมึงไม่ต่อมาตรงกลาง What the fuck กูว่ากูไปบุกสีนี้ก่อนดีกว่า ไปเดี๋ยวเราไปเก็บสีนี้กันก่อนดีกว่าครับ เกะกะเหลือเกินเนี่ยบล็อกเนี่ยฮะเกะกะเหลือเกินโอ้ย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 เดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวกับดัก ดีเรียบร้อยนัดเดียวหลับ <laughs> โอเคสวัสดีจ้า เอาแล้วเตียงอยู่ไหนวะเตียงอยู่บนนี้สินะ อะไรแล้วอะไรแล้วฮะคิดจะมาสู้เหรอ ปิดแม่งเลย <laughs> ปิดแม่งเลย โอเคขึ้นอย่างนี้ก็ได้วะนี่ไง เรียบร้อย ลาขาดนะน้องนะ ไปก่อนละจ้ะมันน่าจะตายแล้วนะครับเป็นคนนั้น ปล่อยเข้าไปดีกว่า เราไม่อยากที่จะจองเวรจองกรรมกันแล้ว ทิ้ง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 บล็อกบล็อกบล็อก lucky block ต้องทิ้งไม่ต้องการทิ้งไป เดี๋ยวเก็บไว้ลูกโอเค นะสีน้ำเงินนี่เหรอ นี่สีแดงว่ะไม่ใช่นั่นน่ะสีน้ำเงินผมเดานะ กูว่าแล้วไงนั่นไงสีน้ำเงินจริงๆด้วย แต่เราต้องไปตรงนี้แล้วเราต่อไปฝั่งโน้นได้ไหมน่าจะได้นะครับผมสีน้ำเงินเหลือ2คน ซึ่งเป็นสีที่คนน่าจะเยอะ เดี๋ยวกูก็หลุด นะนะ นะ <sighs> ไอ้เหี้ย